ธรรมะสวัสดี วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง วันนี้จะมาแหลงเรื่องบุคคลหาได้ยาก 2 อย่าง บุคคลหาได้ยาก 2 อย่าง มีใครมั่ง หนึ่ง อุปการี อุปการีคือแปลว่า บุคคลผู้มีอุปการะคุณก่อน บุคคลผู้มีอุปการะคุณก่อน มีใครมั่ง บุคคลผู้มีอุปการะคุณก่อน อุปการีนี่ ที่เรารู้ๆ กันแหละ หนึ่ง พ่อแม่ สอง ครูบาอาจารย์ พ่อแม่นี่คือฝึกสอนทุกสิ่งทุกอย่างในการใช้ชีวิตประจำวันของเราแต่ละคน ไม่มีใครหรอกที่ว่าไม่มีพ่อแม่ เพราะทุกคนนี่ก็ต้องเกิดมาจากพ่อแม่ นั่นพ่อแม่คือเป็นผู้ให้กำเนิด ให้ชีวิตเรามา ให้ชีวิตแล้ว คือพอเกิดมาแล้วก็ให้ด้านจิตใจ คือการประพฤติ การปฏิบัติ การใช้ชีวิตในประจำวัน ในแต่ละวัน สอนกระทั่งเรื่องการกิน กิน นอน แหลง ทุกอย่างคือมาจากพ่อแม่ทั้งสิ้น หลังจากเราได้ความรู้จากพ่อแม่แล้วก็ยังไม่สมบูรณ์แบบ ไม่สมบูรณ์แบบคือเราก็ พ่อแม่ก็ส่งไปให้ผู้มีอุปการะ คนที่สองคือครูบาอาจารย์ คือส่งไปโรงเรียน ส่งไปให้เรียนหนังสือ ไปหาความรู้ ศึกษาความรู้ อ่านไม่ออกก็ให้ไปอ่าน เขียนได้อ่านออก สอนจนถึงอนุบาล ตั้งแต่อนุบาล ประถม มัธยม มหาลัย จนว่าเราเรียนจบนั่นแหละ คือเราได้มานำมาประกอบอาชีพของเรา คือผู้ให้อาชีพ ก็เรียกผู้ให้อาชีพ คือครูบาอาจารย์นี่คือผู้ให้อาชีพคนที่สอง ถามว่าพอแล้วไหม ในเมื่อเราได้อาชีพแล้ว ผู้ให้อาชีพแล้ว ยังไม่พอ ผู้มีอุปการะคุณ คนที่สามคือด้านจิตใจ ในเมื่อมีวิชาอาชีพแล้ว เราจะทำอาชีพนั้นๆ ให้ประสบความสำเร็จโดยที่ไม่เดือดร้อนใคร ก็เราก็ต้องมี ส่งไปให้ผู้มีอุปการะคุณ บุคคลที่สามคือพระสงฆ์ พระสงฆ์คือสอนด้านจิตใจ สอนด้านคุณธรรม ก็เรียกคุณธรรมนะ คุณธรรมคือความดีทางด้านจิตใจ ไอ้ทำอันนั้นคือ อย่าให้คำว่าคุณธรรมคือไม่เดือดร้อน ทำไรก็แล้วแต่ไม่เดือดร้อนตนเอง แล้วก็ไม่เดือดร้อนผู้อื่น นั่นก็เรียกว่าคุณธรรม บุพการี บุคคลที่สามคือพระสงฆ์ พระสงฆ์อันนั้นคือเราต้องรู้คุณบุพการีที่ยกมา ยกเป็นตัวอย่างนี่คือ ยังมีอีกมากมายนะครับ อันนี้แค่ยกเป็นตัวอย่างสามบุคคล คือพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และก็พระสงฆ์ ที่เราจะต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้ อันนี้ผู้มีอุปการะคุณต่อเรา ต่อทุกคนนั่นแหละ นั่นคือเราต้องรู้บุคคลสามคนนี้เราต้องรู้ครับ เราต้องรู้คุณ ในเมื่อเรารู้คุณแล้ว เราทำปรือตอบแทนคุณครับ ตอบแทนคุณ คือก็เรียกว่าเป็นกตัญญูกตเวที กตัญญูคือตอบแทนคุณ กตเวทีคือคุณของท่านทั้งสามคนนั่นแหละ พ่อแม่นี่เมื่อเราได้ปัญญาจากพ่อแม่แล้วก็เรียกว่าได้ใช้หลักวิชาในการใช้ในชีวิตประจำวันจากพ่อแม่ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ เราก็อย่าลืมคุณของพ่อแม่ อย่าลืมคุณของพ่อแม่ อย่าลืมอาชีพก็หลักวิชาชีพก็บุญคุณของครูบาอาจารย์ ด้านคุณธรรมคือบุญคุณของพระสงฆ์ เราอย่าลืม ถ้าเราไม่ลืมนี่คือเรามีกตัญญูกตเวที เราตอบแทนเมื่อมีโอกาสนะ ในยามที่พ่อแม่แก่เฒ่าแล้วเราก็อย่าทิ้งท่าน เราต้องคอยดูแล ท่านเลี้ยงเรามา เราก็ต้องเลี้ยงตอบแทน ส่วนครูบาอาจารย์เนี่ย เมื่อมีโอกาสนะ เมื่อมีโอกาสเราก็แวะเวียนไปเยี่ยมเยียนท่านบ้าง ในเมื่อท่านที่ว่านั่นอะไรแล้วแก ครูบาอาจารย์นี่เมื่อเห็นลูกศิษย์นี่ท่านก็ดีใจแล้วแหละ ว่าลูกศิษย์นี่ไม่ลืม ไม่ลืม ไปเห็นหน้า ไปเห็นหน้า แวะเวียนเยี่ยมเยียนเนี่ย นั่นคือเป็นกำลังใจ ส่วนพระสงฆ์นี่คือเราก็รู้คุณของพระสงฆ์ เราก็ตอบแทนด้วยการบำรุงทะนุบำรุงพระพุทธศาสนา ไม่ว่าเป็นการให้ทาน การให้ทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา นี่ก็เป็นการบำรุงพระพุทธศาสนาทางหนึ่งแล้ว นี่คือแหลงมาโดยย่อๆ นะ วันนี้แหลงมาโดยย่อๆ คือบุคคลหาได้ยากสามอย่างนะ เพราะทุกวันนี้นะ บุคคลหาได้ยาก 2 อย่างนี้นะ หาได้ยากจริงๆ นะครับ ในโลกนี้ ในโลกนี้ คนทั้งหมดเท่าใดในโลกนี้ แต่ว่าที่ว่าอีมีรู้บุพการี คือรู้ผู้มีอุปการะคุณนะ สักกี่คน กตัญญูกตเวทีนี่มีสักกี่คน ในฐานะที่เรานับถือพุทธศาสนา เราก็อย่าลืม อย่าลืมบุคคลทั้งสามนี้นะครับ ไม่ใช่อันนี้แค่ตัวอย่างนะครับ ยังมีอีกมากมายนะ ก็คือบุคคลนะ อันนี้ยกแค่ตัวอย่างหัวข้อใหญ่ๆ นะครับ ปลีกย่อยนี่เราก็ต้องไปคิดเอาเองนะครับ ว่ามีใครมั่งที่มีอุปการะคุณต่อเรา ในเมื่อเรารู้ผู้มีอุปการะคุณ คือว่าเรามีบุพการี บุพการีของเราในรู้แล้ว เราก็ต้องตอบแทนโดยการเลี้ยงดู ในการ ไม่ว่าเลี้ยงดูด้านร่างกาย ทางด้านจิตใจ หลักสำคัญคือทางด้านจิตใจเราอย่าลืมนะครับ นั่นก็ฝากไว้เท่านี้ก่อน วันนี้ก็จะธรรมะสวัสดีครับ